ปึ๊บยืดมา เดินมายืดมาเดินมายืดมาเดินมายืดมา
สวัสดีครับ ก้าวเข้าสู่นัดที่ สาม ของฟุตบอล ยู สิบสาม Imane International นะครับ ซึ่ง Academy ของสโมสร Ratchaburi เอฟ ซี เนี่ยลงสนามนัดที่ สาม นัดสุดท้ายในรอบจัดอันดับนะครับ ก็คือจะพบกับทีม Academy ของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดในรุ่น สิบสาม ปีเช่นเดียวกันนะฮะ ซึ่งจากการลงสนามมา สอง นัดนะครับ ทางฝั่งของสโมสร Academy Ratchaburi เอฟ ซี นั้นเอาชนะ Academy การท่าเรือมาได้ ห้า ประตูต่อหนึ่งครับ แล้วก็นัดที่สองเนี่ยแพ้ให้กับอวิสปาฟุกุโอกะไป สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนสโมสรเมืองทองยูไนเต็ด ยู สิบสาม ปีนะฮะ เมื่อวานเนี้ยนัดแรกพบ กับอวิสปาฟุกุโอกะนี่แพ้ไป หก ประตูต่อสองนะครับ แต่ว่านัดที่สองเนี่ยสามารถเอาชนะการท่าเรือ Academy ไปได้ ห้า ประตูต่อศูนย์ ทำให้การเจอกันในช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ย เก้าโมงเช้านะครับ โจทย์ก็คือสโมสรเมืองทองต้องชนะทีม Ratchaburi Academy ให้ได้นะครับ ส่วน ส่วนราชบุรี ยู สิบสาม เนี่ยเล่นเพียงแค่เสมอก็จะผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับสโมสรอวิสปาฟุกุโอกะจากญี่ปุ่นนั่นเองครับ
ย่อ squat ไม่ต้องจับไม่ต้องจับแค่ squat ย่อหยุด squat ปึ๊บจับมาจับมาจับมา ปุ๊บไปจับกลับจับกลับ ปุ๊บจับมาใหม่จับมาใหม่ ปุ๊บ ไปจับกลับจับกลับจับกลับ ปึ๊บเข้าในมา
เตะช่วงเช้านะครับเก้าโมงเช้า
เข้าในมา
ณสนามศูนย์ฝึกฟุตบอล
เข้าในมา
Ratchaburi เอฟ ซี Academy หรือสนามโปร
ไปจับกลับ
ยี่สิบสี่นะฮะ
จับกลับ
เมื่อวานนี้
ไปจับกลับขาเยอะๆยกขาอ้อมเยอะๆปุ๊บ
แดดไม่มีวันนี้ตรงข้ามครับ
ออกนอก ออกนอก
<laughs> แดดอย่างแรงเลยนะครับ
ต่อ
วันนี้โค้ชอั๋นสุรพงษ์คงเทพนะครับ
ไปต่อ
ส่งโค้ชยูโรมาดูแล
ไปให้ต่อ ไปต่อเละลุกฟังนี่รับ
คุมทีมข้างสนามในนัดนี้นะครับ
ทัดแรกให้ดิบอลแรกให้ดิเน้นบอลแรกเน้นบอลแรกเน้นบอลแรก โอเคเอาครับครับเล่นวันทัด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  ลงกลางเลยส่งกลางแล้ว move ออกขวาออกขวามือเหมือนเดิม move ออกขวาปุ๊บ move ออกขวา move ออกขวา move ออกขวาให้เราออกขวาให้เราออกขวาจังหวะเดียวจังหวะเดียวปุ๊บ ไปต่อ อย่าให้ลอยเออ control ได้ไม่เป็นไรถ้าบอลลอยขึ้นมา control ปุ๊บเล่นต่อเด้
เอาเลยเดี๋ยวมา มิว มิว
ไป speed หน่อย speed หน่อย
เดี๋ยวไปดูไฮไลท์เกมการแข่งขันในช่วงครึ่งเวลาแรกกันดีกว่าครับ
ตัวเอ็ก นนท์
ครึ่งเวลาแรกต้องบอกว่าคู่คี่สูสีนะครับ ยังทำประตูกันไม่ได้ทั้งสองฝั่งนะฮะ ซึ่งทางฝั่ง Academy Ratchaburi เอฟ ซี นะก็พยายามแก้เกมนะครับ เพื่อให้ครึ่งหลังเนี่ยกลับมาเล่นให้เป็นสไตล์ของตัวเองเป็นแนวทางของตัวเองนะครับ หลังจากครึ่งแรกเนี่ยอาจจะไปพะวงและไปเกรงในเรื่องของเกมรับมากไปสักนิดหนึ่งนะฮะ
กลายไปเป็นตันที่ตัวเอง เกมรับเขาบีบตามมาอีกทุกอย่างหมดเลยไม่เหลืออะไรแล้ว เราใช้จังหวะใจเย็นเด็ก บอลออกเราค่อยขยับ ขยับขยับ support เนาะโอเค กี่เอ็มพยายามที่เล่นน้อยจังหวะโอเคถือว่าโอเคเนาะแต่ถ้ามันน้อยจังหวะไม่ได้มันจังหวะเดียวไม่ได้ ก็ไม่จำเป็นว่าต้องเล่นจังหวะเดียวทุกลูก จะจับจะ control จะอะไรก็ได้ในสนาม บอลอยู่ที่เท้าเองอ่ะเองจะทำอะไรก็ได้ แต่แค่ขออย่าให้มันเสีย ไม่ใช่เสียบอลง่ายๆจากเท้า
ซึ่งครึ่งหลังครับโค้ชยูโรแก้เกมลงไปและทีมก็เล่นดีขึ้นมามากกว่าเดิมเลยนะครับคือไป pressing แดนบน แล้วก็ได้มาถึงสองประตูด้วยกันเดี๋ยวไปดูไฮไลท์ในช่วงครึ่งเวลาหลังครับ
ตัวเขาใหญ่
เดิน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 เลยก็
ไป ไป เราถึงก่อนเราเรา
แต่ถ้าแต่ออกเมื่อกี้น่าจะได้นี่แต่มันออกหลัง
บอลมาเล่นบอลมาเล่น บอลมาเล่น
ไปเล่นเกมลุกหน่อยดิ บ
อลมาเล่นบอลมาเล่น บอลมาเล่น
ไปเล่นเกมลุกหน่อยดิ
จะเล่นลูกกัน
เนี่ยระวัง
นั่นตัวใหญ่อยู่ข้างล่าง
วายุกายิงเพื่อน
ไปเลย
เรา
เวลาเวลา
จบเกมการแข่งขันนะครับ เป็น Academy U สิบสาม Ratchaburi เอฟ ซี เนี่ยสามารถเอาชนะทีม Academy U สิบสาม เมืองทองยูไนเต็ดไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ ก็มาได้ในช่วงครึ่งเวลาหลังจากการปรับแท็กติกเล่น pressing แดนบนนั่นเองนะครับ ก็เลยทำให้เดี๋ยวช่วงเวลาประมาณสัก สิบห้านาฬิกาหรือบ่ายสามเนี่ย Academy Ratchaburi เอฟ ซี จะเข้าไปชิงชนะเลิศกับสโมสรอวิสปาฟุกุโอกะนะครับ เดี๋ยวตามติดได้ในคอนเทนต์ถัดไปจะเป็นนัดล้างตาของ Ratchaburi เอฟ ซี หรือจะเป็นการย้ำชัยชนะอีกครั้งหนึ่งของอวิสปาฟุกุโอกะเนี่ยตามติดได้ในคอนเทนต์ถัดไปครับ
เอ้ยไม่มิวจุบันจุบัน
ไหน
ครับ
บอกพี่หน่อยว่าตั้งยิงยังไงลูกแรก
ลูกแรกผมซ้อมมาแต่บ้านแล้วครับ
อ่า เฮ้ย จริงเหรอ ตั้งใจจะยิงอย่างนี้เลย โอ้โห ยิงแหวกทุกคนเข้าประตูไปสุดสวยเลย เป็นไงวันนี้ ฟอร์มของทุกคน
เล่นได้ดีครับเพื่อนช่วยกันเต็มที่ครับ
เป็น ครึ่งแรกดูเป็นรองนะ แต่ครึ่งหลังมาดีกว่าเขาเลยไปทำอะไรมา
พอเขาเปลี่ยนผมเข้าไปครับ
อ่าโอเคเขาตั้งใจทำนัดจริงตั้งใจยังไง
เอ็กอย่าเอ็ก
จะ
นัด
จะแก้แค้นญี่ปุ่นครับ
อ่า ครับอ่าอีกอีกคนหนึ่งที่ยิงประตูใช่ไหม
แกไม่รอดแน่
อันนี้โหม่งเข้าใช่ไหม
สกิดครับ
อ๋อสะกิดเข้า มายังไงบอลมายังไง
ก็เปิดมาครับแล้วก็ข้ามหัวกองหลังครับ ผมเลยสกิดเข้าไปครับ
อ่า ครับ ยากที่สุดในชีวิตเลย <laughs> ตั้งใจยังไงนะชิง ช่วงบ่าย
ก็ก็อยากแบบให้เพื่อนๆเต็มที่ครับกับ
ครับ
อยากชนะญี่ปุ่นครับ
อ่า โอเค ยากหน่อยแต่ก็ต้องทำให้ได้ ครับ โอเค ไปพักผ่อนพักผ่อน
เฮ้ยจาน